สวัสดีครับพบกับสุรุคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ปาติโท ซื้อโคตรคุ้ม เผยมูลค่าลัมเมนส์พุ่งกระฉูดหลังย้ายซบแมนยูแต่ยังไม่ใช่แข้งใหม่ที่ค่าตัวพุ่งแรงที่สุดนะครับ ตาถึงเผยมูลค่าลัมเมนส์พุ่งทะยานแมนยูเจอเพชรไม่งามแต่ยังไม่ใช่เบอร์หนึ่ง สุดยอดครับดิวนี้แอดมินขอชื่นชมเด้อพี่น้องเด้อบ่คืออันตอนซื้ออองเลโอนานาตอนซื้ออองเลโอนาดีใจกันว่าสันโอ้ยสิได้ท่ายาทปีเตอร์สมัยเกิลสิได้ท่ายาท เอ็ดวินฟานเดซ่าเป็นจังไหนล่ะมันเฮ็ดเวียกเอาบักอองเลโอนานาพอมารอบนี้พี่น้องเอ้ยเอาซื้อถือได้ของดีแล้วก็ตอนนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นตัวจริงนะครับมือหนึ่ง ปฏิบัติการพลิกโฉมลงละครแห่งความฝันของอินีออสและโรเบน อมริม กำลังฉายแววทองเมื่อการลงทุนในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเริ่มออกดอกออกผลคุ้มค่าทุกเพนนีนะครับ โดยเฉพาะสามทหารเสือแข้งใหม่อย่างไบรอันเอ็มบิโม มาตุนกุญญาและนายทวารนกไก่เซเนเลเมนที่ระเบิดฟอร์มเทพจนมูลค่าประเมินพุ่งกระฉูด จากทีมโซเซสู่เส้นทางท็อปโฟร์ ใครจะเชื่อแล้วครับว่าทีมที่เคยออกสตาร์ทฤดูกาลอย่างกระท่อนกระแท่นจะกลับมามีชีวิตชีวาได้อย่างรวดเร็ว แมนยูภายใต้การคุมทีมของรูเบน อมริมกำลังเดินเครื่องเต็มสูบเปลี่ยนจากทีมกลางตารางกลายเป็นผู้ท้าชิงพื้นที่ฟุตบอลยุโรปอย่างเต็มตัว และเครดิตส่วนสำคัญต้องยกให้ เลือดใหม่ที่ถูกสูบฉีดเข้ามาสร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ เมื่อของใหม่กลายเป็นของจริงมูลค่าพุ่งทะยาน ตลาดซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาถูกยกให้เป็นหนึ่งในตลาดที่ประสบความสำเร็จที่สุดของสโมสร และล่าสุด Transfer Market Web ก็ได้ออกมายืนยันด้วยตัวเลขที่น่าทึ่งสะท้อนถึงฟอร์มอันร้อนแรงของเหล่าแข้งใหม่นะครับ แชมป์มูลค่าพุ่งสูงสุดไบอันเอ็มบูโม อดีตสตาร์เบรนท์ฟอร์ดครับระเบิดฟอร์มจนมูลค่าพุ่งพรวดถึง สิบสาม ล้านปอนด์พิสูจน์ให้เห็นว่าก็คือการลงทุนที่ชันฉลาดที่สุดนะครับ ว้ายมูลค่าขึ้น สิบสาม ล้านมันก็หวานเจี๊ยบเลยเว้ย ในด่านแห่งอนาคตเซเนเลเมน โชว์ฟอร์มเซฟอุตลุดจนกลายเป็นขวัญใจคนใหม่มูลค่าทะยานขึ้นมาเป็น เก้าจุดห้า ล้านปอนด์สยบทุกคำถามถึงตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่ง เพชรฆาตแดนหน้ามาติอุสคุนยา ปรับตัวได้อย่างรวดเร็วและการเป็นกำลังหลักในแนวรุกมูลค่าดีดขึ้นมาอีก แปดจุดเจ็ด ล้านปอนด์ ยุคใหม่คุ้มกำลังใหม่อินเนออสยึดท็อป ห้า แข้งแพงสุด ความสำเร็จของสามประสานแข้งใหม่ไม่เพียงแต่ยกระดับผลงานในสนามแต่ยังเข้ามาเปลี่ยนแปลงลำดับชั้นผู้เล่นมูลค่าสูงสุดของสโมสรอย่างสิ้นเชิงไบรอัน เอ็มบิโม หกสิบจุดเก้า ล้านปอนด์ มาตูคุนยา หกสิบจุดเก้า ล้านปอนด์ เบนจามินเชสโก หกสิบจุดเก้า ล้านปอนด์ เลนี่ยูโร สี่สิบแปด ล้านปอนด์ บรูโน่ เฟอร์นันด์ส สามสิบเก้า ล้านปอนด์ สถิตินี้ตอกย้ำถึงภาพความสำเร็จในการวางกลยุทธ์ซื้อขายของอินเนออสได้อย่างชัดเจน เมื่อ สี่ ใน ห้า ผู้เล่นที่มีมูลค่าสูงสุด คือการเซ็นสัญญาในยุคของพวกเขา แต่ในทุกความสำเร็จยังมีการลงทุนที่ผิดพลาด โดยมานูเอล อูกาเตคือนักเตะที่มีมูลค่าดิ่งลงสวนทางกับเพื่อนร่วมทีมและมีแววที่จะถูกปล่อยออกจากทีมในอนาคตอันใกล้นี้นะฮะ โอ้ โอ้ย เขาผ้าคาตัวกันขึ้นบึมบัมบึมบัมอยู่มึงนี่ลงผู้เดียวเนาะบักอูกาเตเอ้ย วิกฤตราคาดิ่งเหวอูกาเตฟอร์มบูฉุดมูลค่าร่วง แปด ล้านปอนด์ บอร์ดอินิออสกุมขมับ สัญญาณอันตรายสู่การขายขาดทุนยับ สัญญาณเตือนภัยสีแดงดังกระหึ่มไปทั่วโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ เมื่อฟอร์มการเล่นอันสุดบูของมานูเอลอูกาเตไม่เพียงแต่จะสร้างความผิดหวังในสนาม แต่ยังส่งผลกระทบโดยตรงทางการเงิน หลังมูลค่าประเมินของเขาดิ่งเหวลงถึง แปด ล้านปอนด์ในเวลาเพียง สาม เดือน กลายเป็นนักเตะที่มูลค่าตกต่ำที่สุดในทีม และสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับบอร์ดบริหารอินออสที่กำลังเผชิญกับภาวะซื้อแพงขายถูกในอนาคตอันใกล้นี้ อูกาเตนะครับถูกดึงตัวมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยค่าตัวสูงถึง สี่สิบสาม ล้านปอนด์พร้อมความคาดหวังว่าจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายในแดนกลาง แต่เพียงข้ามคืนความฝันก็พังทลาย เขากลายเป็นจุดอ่อน ที่ไม่สามารถปรับตัวเข้ากับความเร็วและแรงปะทะของพรีเมียร์ลีกได้เลย จนถูกตราหน้าว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดแย่ที่สุดในประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า สถานการณ์ในฤดูกาลนี้ยิ่งเลวร้ายลงไปอีก เมื่อเขายังคงหาฟอร์มเก่งไม่เจอ และต้องตกเป็นเพียงเงาของคาซิเมโร่อย่างสิ้นเชิง หายนะทางการเงิน มูลค่าร่วงหนักที่สุดในทีม ผลงานในสนามที่ย่ำแย่ได้แปลงเปลี่ยนเป็นตัวเลขสีแดงในบัญชีของสโมสรอย่างรวดเร็ว เว็บไซต์ Transfer Market Web ได้อัปเดตมูลค่าสูงสุดของเขาที่ชวนให้ช็อก ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้า มูลค่าของเขาอยู่ที่ สามสิบเก้า ล้านปอนด์ ในเดือนตุลาคมปี สองพันห้า มูลค่าของเขาเหลืออยู่แค่ สามสิบ ล้านปอนด์ ลดลง เก้า ล้านปอนด์ นั่นหมายความว่ามูลค่าของเขาหายไปถึง เก้า ล้านปอนด์ในระยะเวลา สาม เดือน และเมื่อเปรียบเทียบกับค่าตัวที่จ่ายไป สี่สิบสาม ล้านปอนด์ ตอนนี้มูลค่าของเขาติดลบไปแล้วถึง สิบสาม ล้านปอนด์ ตัวเลขนี้คือฝันร้ายของทางด้านการเงินที่อินออสต้องรีบหาทางแก้ไข ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ไม่ใช่แค่คนเดียว แข้งผีพาเหรดราคาร่วงยกแผง วิกฤตครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับอูกาเตเพียงคนเดียวนะครับ แต่ยังลุกลามไปถึงแข้งหลัก คนอื่นๆที่มีมูลค่าตกลงอย่างน่าใจหาย ลิซาโดมาร์ติเนสลดลงนะครับ สี่จุดสาม ล้านปอนด์บรูโน่ เฟอร์นันด์สลดลง สี่จุดสาม ล้านปอนด์คอบบี้เมนูลดลง สี่จุดสาม ล้านปอนด์และฮามัดเดียโรลดลง สี่จุดสาม ล้านปอนด์สถานการณ์นี้ไม่ต่างอะไรกับการนับถอยหลังสู่การขายขาดทุนหากฟอร์มของอูกาเตยังไม่กระเตื้องขึ้นมีความเป็นไปได้สูงที่สโมสรจะต้องยอมตัดเนื้อร้ายทิ้งในราคาที่ถูกแสนถูกในช่วงสัมมนาซึ่งเป็นภาพสะท้อนของความล้มเหลวในการบริหารจัดการนักเตะที่บอร์ดชุดใหม่ต้องเผชิญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ว้ายจังสีมันก็ได้รุ่นแล้วพี่น้องเอ่ยโอ้ยใจแม่นให้กูรุ่นคักรุ่นแน่เนาะหูยุ่มกูแหงบดีอยู่กูเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ยเหี่ยวก็หยอดทุกมืออยู่ ไฟเขียวสู่โรงละครแมนยูตาลุกวาวนะครับเปิดเงื่อนไขรับฉีกสัญญาสติลเลอร์ จิ๊กซอว์ที่อมริมตามล่า ปฏิบัติการล่าตัวแอนเจโลสติลเลอร์มิดฟิลด์เป้าหมายเบอร์หนึ่งของแมนยูกำลังจะง่ายกว่าที่คิดหลังมีการเปิดโปงเงื่อนไขลับในสัญญาที่อาจทำให้ปีศาจแดง สามารถกระชากจิ๊กซอว์คนสำคัญของรูเบนอริมมาร่วมทัพได้ในราคาสุดช็อกนะครับ ค่าสัญญาสุดช็อกแค่ สามสิบห้า ล้านปอนด์แต่มีเงื่อนไขว้ายคือถือแต่พี่น้องแม้ก่อนหน้านี้จะมีข่าวลือว่าค่าสัญญาของสตีลเลอร์จะสูงถึง สี่สิบสาม ล้านปอนด์แต่ล่าสุดเบนเจคอบนักข่าววงในก็ได้ออกมาเปิดโปงตัวเลขที่แท้จริงอาจจะทำให้บอร์ดบริหารของอินออสต้องหูผึ่ง ค่าสัญญาของเขาจะมีผลในปี สองพันสิบหก ที่มีราคาเพียง สามสิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้น อย่างไรก็ตามเดี๋ยวนี้ยังมีเงื่อนไขซับซ้อนที่น่าสนใจโดยสตุตการ์ดยังมีออปชั่นที่จะซื้อคืน เงื่อนไขค่าสัญญานี้ได้ในราคา สอง ล้านยูโรซึ่งจะทำให้ค่าตัวของนักเตะพุ่งสูงขึ้นตามกลไกตลาดทันทีนี่คือเกมวัดใจที่ปีศาจแดงต้องวางแผนให้ดี ทำไมต้องเป็นเขาจิ๊กซอว์ที่เกิดมาเพื่อระบบอัมโมริม คำตอบนั้นชัดเจนนะครับเมื่อรูเบน อมริมโหยหามิดฟิลด์ที่สามารถเพิ่มความเร็วและความเข้มข้นให้กับเกมซึ่งคุณสมบัติทั้งหมดที่มีอยู่ในตัวของสตีลเลอร์มิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบสี่ ปีถูกยกให้เป็นดีแคนไรท์เวอร์ชันเยอรมัน สถิติการผ่านบอลขึ้นหน้าของเขาติดอันดับท็อปของยุโรปและที่สำคัญที่สุดเขามีประสบการณ์โชกโชนในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ซึ่งเป็นแผนการเล่นคู่ใจของอโมริม การที่คุ้นเคยกับระบบของกองกลางในระบบนี้ที่สตุตการ์ดเป็นอย่างดี นั่นหมายความว่าเขาสามารถเข้ามาเป็นกำลังหลักในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้แบบ plug and play แทบไม่ต้องปรับตัวแม้แฟนบอลอาจจะต้องอดใจรอจนถึงปี สองพันหก แต่การเปิดเผยค่าสัญญาในครั้งนี้ ถือเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าเป้าหมายได้ถูกล็อกไว้แล้วและจิ๊กซอว์ชิ้นกันที่ชื่อแอนเจโล สตีลเลอร์ก็ดูจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะฮะโอ้โห มิดฟิลด์ฉบับสไตล์เยอรมันนะครับมักอยู่คือกันนี่แหละพี่น้องหมอนี่มันบูดีครับบ่คือบอกอุกเตดอกครับเรียนมามันขี่ข้าดากกูละเมื่อย สะเทือนคาริงตัน อมริมส่งเทียบเชิญวันนิคิดในวัย สิบห้า ปีรับฝีเท้าชุดใหญ่ สัญญาณถึงยักษ์ยุโรปเด็กคนนี้ห้ามแตะ ห่วยแม่นผู้ใดครับ อายุ สิบห้า ปีโอ้ยตอนอายอายุ สิบห้า ปีอายลังหาไรยิ่งกระปอมอยู่เด้อโอ้ยยังแลนป่าหำอยู่เลยพี่น้องเอ้ยสิบห้า ปีมึงสิได้เป็นนักเตะอาชีพล่ะ นี่คือการเคลื่อนไหวที่ส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วแมนยูนะครับเมื่อโรเบน อมริมได้ทำในสิ่งที่แฟนบอลเฝ้ารอเมื่อเขาทำตามคำมั่นสัญญาที่ให้เอาไว้โดยการเรียกตัวเจเจ กาเบรียล อาจริยะลูกหนังในวัยเพียงแค่ สิบห้า ปีขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่เป็นครั้งแรกนี่ไม่ใช่แค่การให้โอกาสนะครับแต่คือการประกาศกร้าวต่อหน้ายักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปนะครับว่าเพชรเม็ดนี้คืออนาคตของโอลด์แทรฟฟอร์ด จากคำสัญญาสู่สนามซ้อมของจริง เรื่องราวเริ่มต้นจากการที่อัมเรมเข้าไปพูดคุยกับกาเบรียลเป็นการส่วนตัวที่แคริงตันพร้อมให้คำมั่นว่าพรสวรรค์อันน่าทึ่งของเขาจะได้รับรางวัลเป็นการสัมผัสประสบการณ์กับทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้ และบัดนี้คำสัญญานั้นก็ได้กลายเป็นความจริงแล้ว ภาพสตั๊ดพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า First time training บน Instagram ของเจ้าหนูรายนี้ คือการยืนยันว่าก้าวแรกสู่เวทีระดับโลกของเขาได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่ที่สำคัญกว่านั้นรายงานจากไซมอนสโตนนักข่าวระดับที่หนึ่งของ บี บี ซี Sport ระบุว่ากาเบรียลไม่ได้แค่มาวิ่งวอร์มอัพแต่เขาถูกส่งลงไปเล่นในเกมซ้อมแบบ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ร่วมกับแข้งซีเนียร์นี่คือเครื่องหมายของความเชื่อมั่นขั้นสูงสุดและเป็นโอกาสที่ดาวรุ่งน้อยคนนักจะได้รับ ปฏิบัติการรั้งมงกุฎเพชรแห่งคาถา ฟอร์มการเล่นที่ยิงไปถึงเจ็ดประตูจากหกนัดให้กับทีมชุดยูสิบแปดปี ทำให้ชื่อของกาเบรียลกลายเป็นที่หมายปองของสโมสร อย่างเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาแต่แมนยูกำลังทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องคุณสมบัติอันล้ำค่าชิ้นนี้ ก่อนหน้านี้สโมสรได้เชิญกาเบรียลและครอบครัวไปนั่งชมเกมในบ็อก ผู้บริหาร ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขามีความสำคัญต่อแผนงานระยะยาวมากเพียงใดและการเรียกตัวขึ้นซ้อมกับทีมชุดใหญ่ครั้งนี้คือการตอกย้ำถึงจุดยืนนั้นให้ชัดเจนยิ่งขึ้น จับตาดูในศึก เอฟ เอ คัพเดือนมกราคมนะครับ แม้กฎของพรีเมียร์ลีกจะทำให้เขาไม่สามารถลงเล่นในลีกฤดูกาลนี้ได้แต่ในศึก เอฟ เอ คัพไม่มีข้อจำกัดดังกล่าว แฟนบอลปีศาจแดงมีสิทธิ์จะได้ฝันว่าอาจจะได้เห็นชื่อของเจเจกาเบรียลสร้างประวัติศาสตร์เป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดคนหนึ่งของสโมสรในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า การนับถอยหลังได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะ เฮ้ยสุดยอดหลายน้องลาเอ้ยเจ้ากระได นี่แหละครับอันแมนยูหรือว่าอัน ยุโรปเขาปั่นตั้งแต่น้อยๆครับอันไทยเฮาจักอีหยังเปลี่ยนโค้ชอยู่บ่เซาอยู่ฟุตบอลไทยก็ได้ล่าสุดก็ไปไล่อีชีออกเอาผู้ใดล่ะมาคุมโอ้ยกูลำไง มื้อใดสิได้ไปบอลโลกพี่น้องเอ้ยกูเฒ่าแล้วอยากไปอยากเห็นอันทีมสัตว์ไทยไปบอลโลก ปลดเขาได้จังใดล่ะโอ้ยกูละเมื่อยเมื่ออีหลี เอามาเลยพี่เปิดใจลามินยามาลตะลึงต้อนรับแรดฟอร์ดสู่บาร์ซ่าเหตุผลสุดพีคมาจากจอยเพย์ สยบทุกกระแสข่าวเกาเหลานะครับในขณะที่หลายคนคาดว่าการมาถึงของมาคัสแรดฟอร์ดจะสร้างแรงสั่นสะเทือนในห้องแต่งตัวบาร์เซโลนา แต่ดาวรุ่งแห่งยุคอย่างลามินยามาลกลับไม่เพียงแค่ไม่หวั่นไหวแต่ยังต้อนรับคู่แข่งโดยตรงอย่างสุดหัวใจพร้อมเผยเบื้องหลังสุดเซอร์ไพรส์ที่ทำให้เขาอยากร่วมทีมกับดาวยิงชาวอังกฤษมาโดยตลอดนะครับ จากฮีโร่ในโลกเกมสู่เพื่อนร่วมทีมในชีวิตจริง มาคัส แรชฟอร์ดนะครับกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมที่สุดครั้งหนึ่งในอาชีพหลังย้ายจากแมนยู มาระเบิดฟอร์มกับบาร์เซโลนาภายใต้สัญญายืมตัว และยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมของฮันซี่ ฟลิกส์ได้อย่างรวดเร็วแต่สิ่งที่แฟนบอลอยากจะรู้ที่สุดคือ แล้วลามินยามาลคิดอย่างไร ล่าสุดนะครับกิเยมบาลาแกนักข่าวฟุตบอลระดับโลกได้ออกมาเปิดเผยปฏิกิริยาแรกของยามาลเมื่อรู้ว่าสโมสรกำลังล่าตัวแรดฟอร์ดซึ่งมันเป็นที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่ง ตอนที่ลามินรู้ว่าบาร์เซโลนาสนใจแรดฟอร์ดเขาร้องออกมาเลยว่าเอาเข้ามาเลยเอาเข้ามาเลยพี่บาเลเก้เผยเหตุผลเหรอพวกเขาใช้แรดฟอร์ดเล่นในเกม PlayStation เป็นประจำเขารู้ว่านักเตะคนนี้เก่งและเร็วแค่ไหน เขาคือไอดอลในโลกเกมของยามาลและตอนนี้ไอดอลคนนั้นก็ได้กลายมาเป็นเพื่อนร่วมทีมของเขาแล้ว คำพูดนี้ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงการยอมรับแต่ยังเป็นการยกย่องจากใจจริงของดาวรุ่งในวัย สิบแปด ปี ที่มีต่อรุ่นพี่ในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีพิสูจน์ให้เห็นถึงบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมภายในทีม อนาคตที่แขวนอยู่บนเส้นด้ายทางด้านการเงิน ผลงาน ห้า ประตูกับเพียงหกแอสซิสต์นะครับคือบทพิสูจน์ชั้นดีว่าแรดฟอร์ดคือการลงทุนที่คุ้มค่าและบาร์เซโลนาก็มีออปชั่นในการซื้อขาดเขาในราคาเพียง ยี่สิบหก ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์หน้าซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นของถูกสำหรับนักเตะระดับนี้ อย่างไรก็ตามอุปสรรคชิ้นโตคือทุกคนรู้ดีคือ ปัญหาการเงินของบาร์เซโลนา ที่ยังวิกฤตการจะจ่ายเงินก้อนนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องท้าทายแต่ด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นและความสัมพันธ์อันดีภายในทีมแฟนบอลต่างก็คาดหวังว่าบอร์ดบริหารของบาร์ซ่าจะทำทุกวิถีทางเพื่อรั้งฮีโร่คนใหม่ให้อยู่ในถิ่นแคมป์นูต่อไปอย่างถาวรให้ได้ นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับ